ไปครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ มื้อนี้พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาที่วัดปู่สามแปดครับ มารับชมรับฟังนำกันครับ ว่าปู่จะเน้นจะย้ำนะครับเนาะงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเนาะ แล้วก็มาฟังนำกันว่าลูกสาวปู่โทรมาย้ำหรือยัง นะครับพี่น้อง เอาบ่าวเฒ่าบอหลายครับผมกับมื้อนี้กับวันที่ ครับวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับท่านผู้ชมพี่น้อง เอาเขามากราบนมัสการปู่นำกัน มารับชมรับฟังนำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับผม
ตัวเก่านะ
<laughs> ตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงนะปู่เนาะ
บ่บอกเปลี่ยนแปลงเลย
อ่า ปู่ย้ำแล้วครับ พี่น้องว่ายังไม่เปลี่ยนแปลง ครับ มาให้ปู่ย้ำให้ เอฟ ซี แล้วครับผม
ตัวเก่านะ
ครับ
สี่สาม เอาสองตัวส่วนตัว
ครับผม
ที่สามหกสามสองคู่
สี่สามหกสามหมปู
เออไม่ใช่น่ะ
กับ
แค่นั้น
อ่า ปูเน้นมาสี่สาม
สี่สาม
ชุดหลักสิบล่าง
เออ
บนในปูบนได้ปะครับ
บนกับ แปด แปด ห้าศูนย์ตัวหนึ่ง
แปดห้าศูนย์ป่ะครับปู
แปดห้าสามแปดห้าศูนย์
แปดห้าสามแปดห้าศูนย์ป่ะปู
เออไม่ใช่
อ
แปดืหลักร้อย
ม ครับ ปูย้ำให้เลยครับผม ท่านผู้ชมพี่น้อง
ไม่ใช่
ครับ
เออเรียนแล้ว
บนแปดห้าสามแปดห้าศูนย์เดี๋ยวเบิ่งสูตรไปน้ำปูครับ
หลักร้อยแปด
หลักร้อยแปดป่ะครับ
เนี่ยหลักร้อยแปด เดียวแปด
หลักร้อยฟันที่แปด หลักสิบล่างนี่ยังบ่เปลี่ยนแปลงนะปู
บ่บ่
อ๋อ
สี่ สี่กับหกสองตัว
สี่กับหก
หกสามสี่สามสองคู่เท่านั้น
ครับ เอาปูและทั้งลูกสาวที่พุ่มเพิ่นยังโทรมาย้ำตัวเก่าเนาะปู
ตัวเก้าเก้านะ
โทรมาย้ำตัวเดิมศูนย์สี่สองครับปูว่าสี่สองสี่เจ็ดมาครับปู
นี่คือก่อนเลยนะ
ครับ
ขึ้นสี่
อ่า อันนี้ชุดไหนปู
นี่ล่างเดี๋ยวนี้เด้
ชุดล่างบ่ปู
อืมมันเด่นสี่นี่ก็
อ่า
ออกสี่แล้วเล่นสี่
ครับผมเด่นสี่
นี่ตัวนี้
หลักสิบสี่หกเก้า
นี่ไม่ใช่ตัวนี้ นี่ไม่ใช่ตัวนี้
จับใส่สี่สาม
เออนี่สี่สามหกสาม
ครับ หกสาม
เท่านี้แหละมีสองคู่
เอา เน้นสองคู่
มีสองคู่เท่านี้
ปู
ล่าง
ย้ำแล้วครับล่างเน้นสองคู่ ครับ
สองคู่นี่พอแล้ว
สองคู่พอแล้วมาปู <laughs> เอาละสี่สองหกสองที่ปูให้ไว้นี่กันไว้เห็นมาปู
เออกันไว้
โอ้แต่ว่าตัวที่ปูเน้นเลยคือ
นั่นแหละกันไว้ขึ้น
สี่สาม
เออกัน
หกสามท่านผู้ชม หลักสิบยังเหมือนเดิม ครับ
ละเอียด ใครก็เหยียบเอากัน หาแถว
หาใส่เอามาปู
สองตัวนั่นละที่ก็หกเท่านั้น
สี่กับหก
ลักที่เป็น
หลักสิบ ถ้ามีหลักหน่วยตัวอื่นมักกระจับใส่เล่นมาปู
ลักลักนี้
โอ้
จับใจเลย
ครับท่านผู้ชม
มักทุนก็ก็สี่ศูนย์หลวด
สี่ศูนย์โอ
อืมค่ะ
มัก้ มักสองก็สี่สองไม่ใช่
ครับปู
บ่พลาดหรอก
อ่า
ลักที่บ่ปิดจักเดียว
ปู มี เอฟ ซี บอกมาอยู่ที่ครับว่าเลขเด่นนี่ของลูกสาวปูกรุงเทพนี่สี่กับสามครับว่า สี่กับสามเด้อบ่าวเถาสัน <laughs> อ่า กับ เอฟ ซี อ่า โทรมาบอกกับพี่น้อง อืม เพิ่นว่าถ้าเป็นเลขเด่นลูกสาวปูอยู่กทมนี่สี่กับสามเด่นสี่กับสามครับพี่น้องแต่ว่ารอฟังอีกที่หนึ่งนะปูเนาะ ครับเพิ่นท่านได้บอกมาบ่ปู
บ่
อ่าแต่ว่า เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะพี่น้อง ครับ
ไม่ใช่เลย
ชุดบนบ่ปูชุดบนนี่
หาลักทิพย์ไปเดี๋ยวเด่นหาเลย
ห้าหลักสิบ
ละบนบนหาลักทิพย์แปดลักร้อยห้าเอา
อืม ครับ แปดห้าสามบ่ปู
กูให้สาม
เอา
กูจะให้หาลักทิพย์
หาหลักสิบ
บน ห้าลักทิพย์บน
ครับ
ค่ะ
ลักร้อยแปดหาเที่ยว
หลักร้อยแปด
บ่มักอัน ลักร้อยของกูใช่ไหม
ครับหลักหน่วยปูสามดิครับ
นั่นแหละมักสาม
แปดห้าสามแปดห้าศูนย์บ่ปู
นั่นแหละนี่ก็
ครับผมโอ้
อืม
เอา
ลักร้อยแปด
ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนเขียนให้ไหมครับท่านผู้ชมครับ
หลักร้อย ร้อยแปดแปด
อ่า
ค่ะ
หลักร้อยนะครับเนาะปู่ให้หลักร้อยแปด
แปด มันชนแปดดิ
ครับ
หมดบางชนหนึ่งชนหนึ่งสองนั่นก็ออกหนึ่ง
หลักร้อยชนแปด ครับปูงวดที่แล้วได้หนึ่งเนาะปูเนาะ
เดิน
ครับ
นี่เลย นี่บ้านกูว่าหนึ่งดีเห็นบ่ห้าก้อน
อ่า ครับ
แปดเหมือน
ครับปูแมนงวดที่แล้วปูหลักร้อยให้หนึ่งปูว่าไอ้ที่จับใส่ของลูกสาวปูนะปูเนาะ
นี่เด้อ เด้อนี่เด้อ
ครับ
นี่เด้อลักร้อยเด้อนี่เด้อ
ครับผม
แปด นี่แถวนี่แปดเหมือน
อ่าได้แปด ครับ
อะไร
แปดห้าสามแปดห้าศูนย์บปูบน
ละลักที่แปดลักที่หาเด้อ
หลัก หลักสิบห้า
ใครจะหาใส่ก็หาใส่
ครับ ต่อหลักหน่วยปูให้สาม
บางหันศูนย์มันสองเทียเห็นบ่ศูนย์ออกศูนย์หก
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้หาลักทิพย์มัน
อ่าเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับ
กูให้ลักทิพย์กับหก
หลักสิบ
สี่กับหกเท่านี้
ครับ
นี่ลักหน่วยมันบ่ผิดจักงวด
อ่าหลักหน่วยแต่ว่าปูเน้นไปที่สาม
นี่สามเท่านี้กู
ถ้าผู้ใดมักหลักหน่วยเก้าแปดกระจับไซเล่นมาปู
เออจับใส่รถนี่กู
อ่าศูนย์ถ้ามักศูนย์กับสี่ศูนย์หกศูนย์
เออนี่มา
ครับปู
ลักทิพย์บ่ผิดจักเทียนี่
อืม ครับ
นี่
อ่านี่หลักสิบหลักหน่วยปูนะครับชุด
นี่ มันมันชุดเนี่ยปูเละมาเส้น
อันนี้ชุดหลักสิบหลักหน่วยหกตัว นะครับชุดล่างนะปู
ต่อไปปูก็จะมาเส้นที่
ครับ อืม
เขียนเส้นหัวไม้ที่ละ
ค่ะ
เขียนใส่เหลี่ยมไม้ปปู
นี่นี่เด้อนี่เด้อปู
อ่าต่อเหลี่ยมไม้
ต่อมานี่เด้อบัดเด้อ
อ่านี่ครับท่านผู้ชม
นี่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 ต่อมานี่งวด
ครับ
นี่ นี่เท่านี้
อืม
สิบหน่วยนี่
ครับ
นี่สี่ ตัวเก้าแล้วนี่
อ่า เอาปู
บอกว่าแล้ว
ค่ะ
ปูครับ ถ้านี่ครับท่านผู้ชม ปูสามแปด นะครับเนาะชุดบนแปดห้าสามแปดห้าศูนย์ร้อยบนหลักร้อยบนแปดครับหลักสิบบนหาปูวา ถ้าบ่ชอบหลักหน่วยปู หาหลักหน่วยมาใส่เล่นบ่ปู ครับปู ชุดสิบล่างนะครับเนาะสี่หกเก้าเน้นที่สี่กับหกครับผมสี่สามหกสาม ตัวเน้นสี่สองหกสอง ตัวกันตัวร่อง
สองตัว
ถ้ามักปูเน้นสองคู่นี่บ่ครับผม
สองคู่เนี่ย
อืมค่ะ
อืมปู ถ้าสี่ศูนย์นี่ก็ได้เห็นบ่ปูได้มักสี่ศูนย์
เออเออผู้ใดหาแซ่ละหน่วยมัน
อ่าแต่ว่าหลัก
ผู้ให้ สี่กับหกเท่านี้ลักที่
ครับ เอาปูและทั้งชัยภูมินี่ครับ เพิ่นยังโทรมาย้ำตัวเก่านี่บ่ปู
ตัวเก้าเนี่ยแหละคง
สี่สองสี่เจ็ดศูนย์สี่สองครับเพิ่นย้ำเลยเด้อครับพี่น้องนี่ครับ โทรมาย้ำแล้วเนาะครับเนาะปูวาลูกสาวจากชัยภูมิ ครับ นี่ครับ แต่ว่า ปู ไอ้ที่ อยู่กรุงเทพนะปู ก็มี เอฟ ซี เพิ่นว่า สี่กับสามเนี่ยครับคือตรงกับตัวเน้นปูแท้ครับผม <laughs>
เนี่ยมันก็ถือขึ้นแล้ว
อ่าครับปู โอ้ปู ชุดบนแปดห้าสามแปดห้าศูนย์นี่ สองตัวนี้ตัดเอานะปูเนาะ
เออตัดเด้อ
สองตัวตัดเอาเด้อครับท่านผู้ชม
ผู้ผู้ให้ลักทิพย์มันหาเลย
อืม อ่าหลักสิบห้านี่ครับ
ลักแปดลักร้อยแปดตัวเดียวมันถือดีเด่นลักร้อยนี่
อ่า หลักร้อยแปดร้อยบน
ถือที่ดีเด้อถือที่ดีเด้อถือ
สิบบน
ค่ะ
อ่าแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับผมแล้วก็ลูกสาวปูโทรมาย้ำแล้วนะครับ อืม นิมิตดีบ่ปูฝันดีบ่
ก็คือลายใบเลยลอตเตอรี่
สี่สามมาปู
นั่นแหละผู้มักกัน
สี่สามปูมักสี่สามครับท่านผู้ชม
ร่องกับหกสามเท่านั้นเด้อ
ฟัน ลองหกสามนะปูเนาะ
คือให้คือให้ได้สองคู่นี่ใครก็ได้
ครับผม มั่นใจบ่ปูหลักสิบงวดเนี่ย
โอ้ย โอ้ยก็มั่นใจคือเก่าเด้อ
มั่นใจคือเก่าครับท่านผู้ชมปูว่ามั่นใจนะครับเนาะครับถ้า เอฟ ซี นะครับเนาะแฟนคลับที่รอ อ่าเลขเด่นจากลูกสาวปูทั้งกทมรอก่อนนะครับผมแต่ว่าปู ปู เอฟ ซี เพิ่นว่าสี่กับสามมาสั่น ตรงกับตัวที่ปูมัก <laughs> เอาปูเอาชุดนั้นไม่เพิ่นเบิ่งนะครับชุดนี้ครับ
นี่บ่
อ่านี่ครับปู
โอ้ โอ้
นี่ครับ
นี่เด้อนี่เด้อ
อ่าหลักสิบหลักหน่วยเนาะปู
ผู้มาใส่หัวพี่แล้วก็
ปูใส่เหลี่ยมไม้แล้ว
ใส่เหลี่ยมไม่แล้วก็เริ่มรุ่น
ครับ อ่า
เริ่มบ่พี่จะเที่ยวหรอกนี่
ครับผม
ศูนย์
ที่ปูย้ำโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง
ถ่ายเจ็ดศูนย์
เอฟ ซีบางคนกับบริเบิงโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาปูว่า
เจ็ดศูนย์เด้อ
เน้นล่างเลยเจ็ดศูนย์
นี่นี่แม่นสิฮอดมือออกก็ได้กูนี่สี่สามหกสามนี่พอนี่
ครับ ครับปูเอาปูย้ำคัก
อืมค่ะ
อ่าท่านผู้ชม นะครับเนาะ หลักร้อยนี่แปดบ่ปู
ผู้มักศูนย์สี่ก็สี่ศูนย์ตัวนี้ท่านนี้ได้อ
อ่า ครับผม
ผู้มักศูนย์นะผู้จับผู้กระเจียวไว้อยู่
อืม สี่ศูนย์นี่เนาะปูเนาะ
นั่นแหละท่าน
หลักร้อยบนแปดบ่ปู
แม่นแปดนะ
หลักสิบบนห้า
เออ
โอ้ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ
หาแซวเลย
อ่าเอาแคปหน้าจออีกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับ ปูสามแปดนะครับเนาะเน้นย้ำแล้วครับผมชุดบนแปดห้าสาม แปดห้าศูนย์ครับหลักร้อยบนแปด สิบบนห้าครับท่านผู้ชมสิบล่างสี่กับหกตัวเน้นนะครับเนาะครับสี่สาม หกสามปูย้ำคักครับสี่สามกับหกสามนี่ครับผม
ไม่ใช่สองคู่
กับตัวกันตัวรองสี่สองหกสองนะครับเนาะหามีหลักหน่วยเด่นๆจับใส่หลักสิบปูได้เลยครับลูกสาวปูจากชัยภูมิโทรมาย้ำยังเน้นตัวเดิมศูนย์
ที่ลอตเตอรี่ไว้
สี่ สอง สี่ สอง สี่ เจ็ดครับท่านผู้ชมตามนี้นะครับเนาะกราบขอบบุญขอบคุณปูครับท่านผู้ชมครับเอาครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ
ใครใครเบิ้งมักเป็นเบิ้งเอาเนี่ย
อ่าปู
ยางมัน
สิบบ่ปู
หลักสิบล่างอย่างเดียว
หลักสิบ อื
ออกน้ำกันก็ออกบ่ผิดจักงวด
ม อ่าหลักสิบ
นี่ใครว่าดับกันผู้นั้นที่บ่ถือเลขได้นี่ได้ สี่กับหกนี่
สี่กับหกนะปูเนาะ
เออใครว่าดับนี่ผู้นั้นที่บ่ถือเลข
เอา ครับผมเอาครับเงินไหลน่องทองไหลเขาคือเก่าเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ